สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณไปเปิดโลกในมุมมองใหม่ที่แตกต่างค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับเทศกาลมหา Kumbh Mela ซึ่งจัดขึ้นริมฝั่งแม่น้ำคงคา เทศกาลดังกล่าวได้รับการขนานนามว่าเป็นเทศกาลที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ยิ่งใหญ่ และมีผู้เข้าร่วมมากที่สุดในโลกค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทศกาลนี้กันให้มากขึ้น พร้อมๆกับการไปท่องเที่ยวที่ประเทศอินเดียกันให้เต็มอิ่มตลอด สามสิบ นาทีนี้ค่ะ เริ่มกันที่ช่วงแรกของรายการใน The Villager ค่ะ ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเทศกาลมหา Kumbh Mela ซึ่งจัดขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ของอินเดีย พิธีนี้มีความสำคัญอย่างไร ทำไมถึงดึงดูดเหล่าผู้แสวงบุญได้นับร้อยล้านคน ไปติดตามกันเลยค่ะ
คำพูดที่ว่าแรงศรัทธาของมนุษย์สามารถทำได้ทุกอย่าง แม้แต่การย้ายภูเขาหรือแบ่งแยกแม่น้ำอาจจะฟังดูเกินจริงค่ะ จนกระทั่งใครก็ตามได้มาเห็นเทศกาลทางศาสนาอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อย่างมหา Kumbh Mela เทศกาลลอยบาปของชาวฮินดูณริมฝั่งแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งตลอดเทศกาลซึ่งกินระยะเวลานาน ห้าสิบห้า วัน นับจากวันที่ สิบสี่ มกราคม จนถึงวันที่ สิบ มีนาคม คาดกันว่าจะมีผู้แสวงบุญมาจากทั่วอินเดีย หลั่งไหลมาเข้าร่วมพิธีล้างบาปและสักการะแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์นับร้อยล้านคน หัวใจสำคัญของ Kumbh Mela ก็คือการประกอบพิธีชาฮีสนาน หรือล้างบาป ซึ่งจะทำในสี่เมืองใหญ่ ได้แก่อุเชน อัลลาฮาบัด นาสิก และหริทวาร ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เมื่อเหล่าเทพเจ้าตั้งพิธีกวนน้ำอมฤต จนเกิดการแย่งชิงกันระหว่างอสูรและเทวดาบนสวงสวรรค์ น้ำอมฤตนั้นได้กระชอกลงมาอย่างโลกมนุษย์ ในบริเวณสี่เมืองนี้ และนับตั้งแต่นั้นมาก็มีการทำพิธี Kumbh Mela เรื่อยมาเป็นเวลาต่อเนื่องกันหลายพันปี เทศกาล Kumbh Mela จะจัดขึ้นทุกๆ สาม ปีหมุนเวียนกันไปในสี่เมืองศักดิ์สิทธิ์ ส่วนอาช Kumbh Mela จะจัดขึ้นทุกๆ หก ปีที่นครอัลลาฮาบัดและหริทวาร และทุกรอบ สิบสอง ปีจะมีการจัดพิธีปูรณ Kumbh Mela หรือมหา Kumbh Mela ซึ่งถือเป็นวาระที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และพิธีก็จะยิ่งใหญ่ที่สุดด้วยค่ะ การที่พิธีนี้จะมีเพียง สิบสอง ปีครั้ง จึงทำให้ผู้แสวงบุญชาวฮินดูจำนวนมหาศาล ต่างหลั่งไหลมาร่วมพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต เนื่องจากเป็นไปได้นะคะว่าตนเองอาจจะอยู่ไม่ถึงเทศกาลมหา Kumbh Mela ครั้งหน้า การล้างบาปในพิธีมหา Kumbh Mela นั้นจะจัดขึ้นในทั้งสี่เมืองศักดิ์สิทธิ์แต่สถานที่ที่ผู้แสวงบุญนิยมมามากที่สุดก็คือที่นครอัลลาฮาบัดเนื่องจากที่นี่เป็นที่ตั้งของสังคมหรือจุดที่แม่น้ำคงคายมุนาและแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์สรัสวตีไหลมารวมกันจึงถือเป็นบริเวณที่มีความขลังมากที่สุดซึ่งวันที่จะมีผู้มาชุมนุมกันมากที่สุดณจุดสังคมก็คือวันมหาศิวราตรีซึ่งเป็นวันสิ้นสุดเทศกาลมหา Kumbh Mela และเป็นวันสำคัญทางศาสนาที่สำคัญที่สุดของชาวฮินดูอีกด้วยค่ะ
เนื่องจากเทศกาลมหา Kumbh Mela ถือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่มีการรวมตัวกันของผู้แสวงบุญมากที่สุดในโลก ทางการอินเดียจึงกำหนดข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาเข้าร่วมในพิธีกรรมดังกล่าว เพื่อความปลอดภัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนข้อกำหนดที่ว่านี้มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมได้เลยค่ะ
ทางการเมืองอัลลาฮาบัดในรัฐอุตตรประเทศของอินเดียได้ประกาศข้อห้ามและข้อแนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญที่เตรียมเดินทางมาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ริมแม่น้ำคงคาเนื่องในเทศกาลมหา Kumbh Mela ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ โดยมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ เนื่องจากทางการเมืองอัลลาฮาบัดคาดว่ายอดผู้แสวงบุญที่จะเดินทางมาเข้าร่วมเทศกาลดังกล่าวอาจมีจำนวนรวมกันมากกว่า สิบ ล้านคน รัฐบาลท้องถิ่นของอินเดียจึงแนะนำให้ผู้แสวงบุญควรเคารพกฎระเบียบท้องถิ่นโดยเฉพาะกฎจราจรอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ค่ะทางการอินเดียยังแนะนำให้ผู้แสวงบุญช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องสิ่งของและบุคคลต้องสงสัยที่อาจก่ออันตรายแก่สาธารณชนและให้ความช่วยเหลือผู้พลัดหลงตลอดจนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปกับเรือที่บรรทุกผู้โดยสารเกินอัตราที่ทางการกำหนดและหลีกเลี่ยงการให้ทานกับชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ ส่วนมาตรการเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณริมแม่น้ำคงคาซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในครั้งนี้นั้นทางการเมืองอัลลาฮาบัดแนะนำให้ผู้แสวงบุญควรเลือกเดินทางไปทำพิธีกรรมชำระล้างบาปยังจุดที่ทางการกำหนดไว้ให้และเน้นจุดที่อยู่ใกล้กับที่พักแรมมากที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงความแออัดบริเวณริมสองฝั่งแม่น้ำคงคานั่นเองค่ะ ขณะเดียวกันรัฐบาลอินเดียยังแนะนำให้นักท่องเที่ยวและผู้แสวงบุญที่จะเดินทางมายังเมืองอัลลาฮาบัดควรแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะและงดนำถุงพลาสติกเข้าไปภายในสถานที่จัดงาน นอกจากนี้ค่ะ รัฐบาลอินเดียยังแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับมลภาวะทางน้ำที่อาจเกิดขึ้นจากพิธีกรรมในครั้งนี้ ดังนั้น รัฐบาลจึงได้ประกาศห้ามผู้แสวงบุญนำสบู่เข้ามาชำระล้างร่างกายระหว่างประกอบพิธีกรรม รวมถึงการห้ามซักผ้าและทิ้งเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆลงในแม่น้ำ เพื่อช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นระหว่างเทศกาลชำระล้างบาปอันศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ส่วนช่วง Onward สัปดาห์นี้นะคะ เราขอนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้เรียกชื่อแม่น้ำคงคา ซึ่งหลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยมากนัก ส่วนจะเป็นคำว่าอะไรนั้นติดตามได้จากช่วง Onwards ค่ะ
แม่น้ำคงคานั้นมีชื่อภาษาอังกฤษว่าแกงเกส โดยคำคำนี้เป็นคำที่ใช้เรียกแม่น้ำคงคาอย่างเป็นทางการ และเป็นคำสากลที่ทุกประเทศรับรู้ร่วมกัน แต่สำหรับชาวอินเดียแล้วจะเรียกแม่น้ำคงคาว่ากังกะตามภาษาฮินดี เนื่องจากคำว่ากังกะจะหมายถึงพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวีผู้ให้กำเนิดแม่น้ำคงคาตามความเชื่อของชาวอินเดียนั่นเองค่ะ
พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรัฐอุตตรประเทศ พร้อมๆกับไปทำความรู้จักกับพิธีกรรมอื่นๆ ที่จัดขึ้นที่ในแม่น้ำคงคา นอกเหนือจากเทศกาลมหา Kumbh Mela จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามได้จากช่วงต่อไปของรายการ Global Village ค่ะ มาต่อกันที่ช่วง The Cultural Square ค่ะ พิธีกรรมที่จัดขึ้นที่แม่น้ำคงคาในประเทศอินเดียนั้นนะคะ นอกจากเทศกาลมหา Kumbh Mela แล้วก็ยังมีอีกหลายพิธีกรรมที่น่าสนใจค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพิธีกรรมเหล่านั้นมีอะไรบ้าง แม่น้ำคงคาคือสถานที่ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของชาวฮินดูมาตั้งแต่อดีตกาลค่ะ เริ่มตั้งแต่พิธีบูชาสุริยเทพ หรือการบูชาพระอาทิตย์ริมฝั่งแม่น้ำคงคา โดยชาวฮินดูจะเชื่อว่าสุริยเทพเป็นผู้มีพระคุณในการให้แสงสว่างแห่งชีวิต ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์ก็จะไม่สามารถดำเนินชีวิตไปได้ โดยพิธีบูชาสุริยเทพนั้นนะคะ มักจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตก ซึ่งชาวฮินดูบางคนจะเดินสวดมนต์ตั้งแต่บ้านมาจนถึงแม่น้ำคงคา จากนั้นก็จะวางเครื่องบูชาเอาไว้ มีการจุดธูปเทียนแล้วไหว้พระแม่คงคา ส่วนผู้หญิงก็จะถือเครื่องบูชา และลงไปยืนอยู่ในแม่น้ำแล้วสวดมนต์ พอเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านค่ะ แล้วพอเช้าวันใหม่มาถึงนะคะ พวกเขาก็จะเดินทางกลับมาริมฝั่งแม่น้ำคงคาอีกครั้ง เพื่อสวดมนต์พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น หลังจากนั้นก็พากันลงไปอาบน้ำเพื่อล้างบาปในแม่น้ำคงคา และตั้งจิตอธิษฐานเพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เหมือนแสงอาทิตย์ และครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเหมือนแม่น้ำคงคานั่นเองค่ะ อีกพิธีกรรมหนึ่งที่คนไทยอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว นั่นก็คือพิธีศพของชาวฮินดู โดยชาวฮินดูมีความเชื่อว่า หากพวกเขาจะเสียชีวิต ก็ต้องไปเสียชีวิตที่แม่น้ำคงคา ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองพาราณสี หากไม่สามารถไปประกอบพิธีที่แม่น้ำคงคาได้ ชาวฮินดูก็สามารถประกอบพิธีศพที่แม่น้ำแห่งใดก็ได้ตามแต่ความสะดวกและความศรัทธา พิธีศพของชาวฮินดูนั้นจะจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยญาติของผู้เสียชีวิตจะชำระล้างร่างกายของผู้เสียชีวิต และสวมเสื้อผ้าให้ ซึ่งผู้ชายจะสวมชุดสีขาว ส่วนผู้หญิงจะสวมเสื้อผ้าหลากสี จากนั้นก็นำดอกไม้มาโรยไว้รอบๆศพ พร้อมทั้งจุดไฟตะเกียงไว้ทางด้านข้างศีรษะของผู้เสียชีวิต ตามความเชื่อที่ว่าเพื่อให้ดวงวิญญาณเห็นแสงสว่างหากเป็นศพที่เสียชีวิตโดยธรรมชาติ ก็จะประกอบพิธีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นการเสียชีวิตจากโรคติดต่อ ก็จะต้องประกอบพิธีภายใน สิบสอง ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นญาติก็จะเคลื่อนศพมาริมแม่น้ำคงคาเพื่อทำการเผา ก่อนที่จะนำเถ้ากระดูกที่เหลือจากการเผาลอยลงแม่น้ำคงคาไป แต่สำหรับศพของเด็กทารก สาวพรหมจรรย์ นักบวช คนถูกงูกัดและคนถูกฟ้าผ่าตายนั้น จะไม่มีการนำมาเผาแต่อย่างใดค่ะ แต่ศพเหล่านั้นจะถูกห่อด้วยผ้าและลอยไปในแม่น้ำคงคาได้โดยทันที เพราะชาวฮินดูเชื่อว่าศพทั้งห้าประเภทดังกล่าวนี้ ไม่มีราคีและไม่มีบาป จึงไม่จำเป็นที่จะต้องทำพิธีชำระล้างร่างกายแต่อย่างใดค่ะ ปิดท้ายกันที่พิธีที่มีชื่อว่าคงคาอารตี หรือการบูชาไฟ ซึ่งชาวฮินดูเชื่อว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการบูชาเทพ โดยพิธีกรรมทั้งหลายนั้นจะไม่สมบูรณ์หากขาดการบูชาไฟ พิธีดังกล่าวจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งสถานที่จัดงานที่ใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในเมืองพาราณสี โดยเครื่องสังเวยที่ใช้ในการบูชาไฟประกอบไปด้วยน้ำนม เมล็ดข้าว เนยแข็ง เหล้าที่กลั่นจากต้นไม้ ดอกไม้และหญ้าคาโดยนอกจากชาวฮินดูแล้วก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเข้าร่วมพิธีอีกเป็นจำนวนมากค่ะ หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลมหา Kumbh Mela กันมาพอสมควรแล้วนะคะ จากนี้พิมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรัฐอุตตรประเทศกันต่อ บอกได้คำเดียวว่าสถานที่ท่องเที่ยวในอุตตรประเทศนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง และไม่ได้มีแค่ทัชมาฮาลอันเลื่องชื่ออย่างที่หลายคนเข้าใจเท่านั้นค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวในรัฐอุตตรประเทศที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็คือทัชมาฮาล อนุสรณ์สถานความรักที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสุสานหินอ่อนที่สวยที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ สถานที่แห่งนี้ใช้เวลาในการก่อสร้างนานกว่า ยี่สิบสอง ปี และคาดว่าต้องใช้แรงงานมากถึง สองหมื่น คน อีกทั้งนายช่างที่ออกแบบทัชมาฮาลยังถูกประหารชีวิตเพื่อมิให้ออกแบบสถาปัตยกรรมใดๆที่สวยกว่านี้ได้ ทัชมาฮาลตั้งอยู่ในเมืองอัครา ซึ่งถือเป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของรัฐอุตตรประเทศ เนื่องจากมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ตั้งเรียงรายอยู่ภายในเมืองนี้ เช่นพระราชวังอัคราฟอร์ต ที่ในอดีตเคยเป็นป้อมปราการที่ใหญ่ที่สุดของอินเดีย ก่อนที่จะมีการถูกดัดแปลงให้เป็นพระราชวังในเวลาต่อมา โดยในพระราชวังได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามตระการตา และเปลี่ยนไปตามพระราชนิยมของกษัตริย์แต่ละพระองค์ซึ่งส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็คือเฉลียงมุกแปดเหลี่ยม ซึ่งมีหน้าต่างบานใหญ่ที่เมื่อเปิดออกไปก็จะสามารถมองเห็นทัชมาฮาลได้ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คืออนุสาวรีย์ของดอกเตอร์เอ็มเบดกา บุรุษผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกและฉบับเดียวของอินเดีย อีกทั้งยังเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิของชนชั้นจันทาน และเป็นผู้วางรากฐานของศาสนาพุทธในประเทศอินเดียอีกด้วย อนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ด เอเคอร์ ในเมืองลักเนา โดยรอบอนุสาวรีย์มีการตกแต่งภูมิทัศน์อย่างสวยงาม รวมถึงมีร้านอาหารและที่จอดรถขนาดใหญ่ เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ ดอกเตอร์เอมเบดกาได้รับการยกย่องจากทั่วโลกให้เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิเสรีภาพคนสำคัญของอินเดีย โดยเขาถือกำเนิดในครอบครัวของชนชั้นจันทาน จึงถูกกีดกันออกจากสังคมมาโดยตลอด แม้ว่าเขาจะมีผลการเรียนดี แล้วก็ได้รับโอกาสให้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียในสหรัฐอเมริกา และมหาวิทยาลัยลอนดอนในอังกฤษ ซึ่งหลังจากที่เขาจบการศึกษา เขาได้กลับมาเปิดสำนักงานทนายความ แล้วก็รับว่าความให้แก่ชนชั้นจันทานโดยระหว่างนั้น ดอกเตอร์เอมเบดกาได้เขียนบทความและก็ออกมาเรียกร้องให้มีการทำลายระบบวรรณะในอินเดีย จนมีผู้เข้าร่วมขบวนการเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ ดอกเตอร์เอมเบดกายังได้ร่วมมือกับพรรคคองเกรสของอินเดีย ต่อสู้กับจักรวรรดิอังกฤษ จนในที่สุดอินเดียได้รับเอกราชเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ต่อมารัฐสภาของอินเดียได้มีการแต่งตั้งให้ดอกเตอร์เอมเบดการับตำแหน่งอันสำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งมีจันทานเพียงหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสอันสำคัญยิ่งยวดเช่นนี้ นั่นก็คือการเป็นประธานร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศอินเดียนั่นเอง
อาหารถือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการชุมนุมใหญ่ทุกประเภทในโลก สำหรับเทศกาลมหา Kumbh Mela อาหารที่มีจำหน่ายจ่ายแจกในบริเวณพิธี จะเป็นอาหารแบบพิเศษที่เรียกว่าอาหารโยคีค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้ในช่วง Global Dish ค่ะ
ถือเป็นเรื่องปกติค่ะที่เมื่อไหร่มีการชุมนุมของคนเป็นจำนวนมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องตามมา ก็คือการจัดเตรียมอาหารไว้รองรับผู้ชุมนุม เทศกาลมหา Kumbh Mela ก็เช่นเดียวกัน เรื่องของอาหารการกินเป็นสิ่งที่คณะผู้จัดงานให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยมีการเตรียมร้านอาหารราคาถูกไว้บริการผู้แสวงบุญอย่างทั่วถึง แต่ไม่ใช่ว่าร้านค้าเหล่านี้จะมีอาหารทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะคะ เพราะอย่าลืมว่าเทศกาลมหา Kumbh Mela เป็นเทศกาลทางศาสนาของชาวฮินดู อาหารที่จะนำเข้ามาในบริเวณพิธีได้ จึงต้องเป็นอาหารที่สอดคล้องกับหลักศาสนา นั่นก็คืออาหารแบบโยคีหรือสัตวิก เรียกได้ว่าเป็นอาหารเจแบบอินเดียนั่นเองค่ะ อาหารโยคีจะต้องเป็นอาหารที่ปราศจากเนื้อสัตว์ทุกชนิด รวมถึงไม่ใส่หัวหอมและกระเทียม นอกจากนี้ส่วนใหญ่ยังมักประกอบด้วยธัญพืชต่างๆ เช่นถั่ว ข้าว ข้าวโพด รวมถึงน้ำผึ้ง ผัก ผลไม้ และนมสด เนยหรือโยเกิร์ต ที่สำคัญอาหารแบบโยคีจะต้องไม่มีการเก็บค้างคืน และไม่ปรุงแต่งรสมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นรสเค็ม หวาน หรือเครื่องเทศ เพื่อไม่ให้ผู้กินดื่มด่ำและติดใจในรสชาติอาหารค่ะ อาหารแบบสัตวิกยังได้รับความนิยมในหมู่ผู้บริโภคมังสวิรัติจำนวนมากทั่วโลก โดยเฉพาะบรรดากูรูโยคะ เนื่องจากเชื่อกันว่าอาหารสัตวิกบวกกับการทำสมาธิและกายบริหารแบบโยคะเป็นประจำ จะช่วยให้ร่างกายมีความสมดุลทั้งทางร่างกายและจิตใจ
พักกันอีกครั้งค่ะ ช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้แสวงบุญที่เดินทางมาเข้าร่วมเทศกาลมหา Kumbh Mela ติดตามได้ใน Global Village ช่วงหน้าค่ะ กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Global Village ในช่วง The Warehouse ค่ะ การรองรับผู้เข้าร่วมเทศกาลมหา Kumbh Mela กว่า สอง ล้านคน เป็นสิ่งที่ทางการอินเดียให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ สัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมของรัฐบาลอินเดีย ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้เข้าร่วมเทศกาลมหา Kumbh Mela ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พิธีมหา Kumbh Mela ที่จัดขึ้นทุกๆ สิบสอง ปี ถือเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่ชาวฮินดูต้องได้เข้าร่วมสักครั้งในชีวิต ดังนั้นคงไม่แปลกที่ผู้นับถือศาสนาฮินดูจำนวนหลายล้านคน จะแห่แหนเข้ามาร่วมพิธีกรรมดังกล่าว ในบริเวณแม่น้ำคงคาที่มาบรรจบกับแม่น้ำยมุนา ซึ่งเป็นเพียงจุดเดียวที่ชาวฮินดูเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ดังนั้น การเตรียมความพร้อมในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้แสวงบุญ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะการจัดการด้านความสะอาดและสุขอนามัยของผู้เข้าร่วมงาน เพราะประชาชนที่มาร่วมงานนั้น ล้วนมาจากหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นไปได้ยากที่รัฐบาลจะสามารถตรวจสอบได้ว่าประชาชนผู้ร่วมงานจะนำสิ่งของอะไรติดตัวเข้ามาบ้าง และด้วยเหตุนี้ ทางการอินเดียจึงใช้เวลากว่า หนึ่ง ปี ในการวางแผนรองรับพิธีกรรมดังกล่าวอย่างเต็มที่ เริ่มจากการตั้งโรงพยาบาลเคลื่อนที่ ที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อย เตียง โดยภายในสถานที่แห่งนี้ ยังประกอบไปด้วยห้องตรวจโรค ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ และห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งรัฐบาลได้จัดแพทย์เฉพาะทางในด้านต่างๆ มาประจำกว่า หกร้อย คน ไม่ว่าจะเป็นแพทย์อายุรกรรม สูตินรีเวช กุมารเวช และทันตกรรม เพื่อให้บริการโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย นอกจากโรงพยาบาลแห่งนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าร่วมพิธีมหา Kumbh Mela แล้ว โรงพยาบาลดังกล่าวยังเป็นที่ถูกอกถูกใจของประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้กับสถานที่จัดงานอีกด้วย เนื่องจากชาวบ้านเหล่านี้มักไม่มีโอกาสได้รับการรักษาพยาบาลแบบครบวงจรเช่นนี้บ่อยนัก มาทางด้านสุขอนามัยกันบ้างครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้จัดงานให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางการจึงได้จัดสุขภัณฑ์เคลื่อนที่กว่า สามหมื่นห้าพัน ห้อง โดยในแต่ละวัน คณะผู้จัดงานต้องนำทหารและอาสาสมัครกว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย นาย มาทำการเก็บสิ่งปฏิกูลที่คาดว่าจะมีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันต่อวัน นอกจากนี้ รัฐบาลอินเดียยังจัดกำลังตำรวจกว่า สามหมื่น นาย มาทำการสับเปลี่ยนหมุนเวียนรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมทั้งเจ้าหน้าที่จะคอยตรวจตราและเก็บสิ่งของที่มีผู้ลืมทิ้งไว้ รวมทั้งยังคอยสอดส่องดูแลผู้พลัดหลง หรือตามหาสมาชิกครอบครัวที่สูญหายระหว่างเข้าร่วมพิธีกรรมดังกล่าวอีกด้วย
หมดเวลาสำหรับ Global Village สัปดาห์นี้แล้วค่ะ สัปดาห์หน้ารายการของเราเตรียมนำเรื่องราวเกี่ยวกับเทศกาลตรุษจีนมานำเสนอคุณผู้ชมกัน รับรองว่ามีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ แล้วกลับมาพบกับพริมสุทธิพรบุญช่วยในรายการ Global Village ได้ใหม่ในเวลาใหม่ทุกวันจันทร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทาง True Vision ช่อง หกสิบเจ็ด และช่อง เจ็ดสิบเก้า สำหรับระบบ เอช ดี ทาง Voice ที วี แล้วก็สุดท้ายทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ